พี่น้อง นี่เขาเอิ้นส่วนตับหย่อนพี่น้อง ของแท้เลยเนี่ย โอ้ย ตับหย่อน ส่วนปลายของตับพี่น้องตัวเนี้ย เขาเรียกว่าตับหย่อน ส่วนนี้จะแซ่บ เขียงนี่ครับ ส.งัวขี้ บ่เคยผิดหวังครับ เนื้องามๆ เนี่ย พี่น้องเอ้ย จุจุครับ นะ เสือติดมัน เสือติดมัน จุแซ่บๆ นี่ ของแซ่บ ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ส่วนมันครับ แล้วก็ตับหย่อนพี่น้อง รู้ใจขนาดครับ พี่น้อง นี่เขาเอิ้นส่วนตับหย่อนพี่น้อง ของแท้เลยเนี่ย โอ้ย สุดเท่านั้น มามื้อนี้ คำโปมๆ เลยครับ พี่น้องเอ้ย ตับหย่อน ตับหย่อน ตามด้วยสันในงามๆ พี่น้องพุ้นนะ สันในงามแฮง นี่ ไปเลย จุครับ <coughs> มื้อนี้พาพี่พาน้องมาจุ จุแซ่บๆ กับข้าวเหนียว แจ่วเพี้ยครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาอยู่กับผมซองสลาดพี่น้อง มื้อนี้ต้นเดือน ต้นเดือนจัดเมนูแซ่บๆ พี่น้อง ซอยจุครับ แจ่วเพี้ยพี่น้อง บ่ผิดหวังคือเก่าพี่น้อง ส.งัวขี้ครับ ส.งัวขี้เพิ่นจัดให้ สั่งเนื้อแบบใด อู้ ในงามๆ สุดยอดครับ ให้ตับหย่อน เสือฮ้องไห้ แล้วก็เนื้อ สันในพี่น้องมีแต่หม่องแซ่บๆมา โอ้ ไม่ได้กินโดนแล้วครับขอโทษขออภัยผู้ไปกินเรียบด้วยพี่น้องนะ สุดเท่านั้น สุดเท่านั้น หมากเล่นไหมหรือหมากเล่นฟ้าพี่น้อง ขม นี่โหระพาผักแพรวครับ แกมน้ำ จะหอมแบบ ผักตัวนี้ ตับหย่อนพี่น้อง เสียความใหญ่30 กีบ พันตับพี่น้อง พันตับหย่อนพร้อม โอ้ย มามามาพี่น้อง หวาน มันแตก ตับหย่อน ส่วนปลายของตับพี่น้องตัวเนี้ย ก็เรียกว่าตับหย่อน ส่วนนี้จะแซ่บ ตับหวาน <coughs> สมเพราะว่าตับหวานนี่ดอก เอาทาง ที่มันสดพี่น้อง มันจะบ่คาว ก็แซ่บ คำเขาคุย <coughs> คำเขาคุยอะไรพี่น้อง ส่วนมันเสือฮ้องไห้ ต้นจะหยาบพี่น้อง <coughs> พอดีแซ่บพอดีนัว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนื้อสดๆ เสือฮ้องไห้ ตับหย่อน สันใน มาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะ โดนๆ กินเทื่อครับ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบแบบนี้นะครับ ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม